อ่าที่นี้แหละหลายรอบแล้ว
กี่รอบ
เห็นเป็นเป็นพม่าไม่เราทำเรารู้อยู่เด็กว่ากี่รอบแล้วอ่ะ
น่าจะสองครับ
ฮะแล้วทำไมเราทำทำไมอ่ะ ถอดหมวกกันน็อกออกดิ
ผมไม่มีตังค์พี่
เราไม่มีตังค์แล้วยังทำทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ขอโทษครับ
ฮะ
ผมไปเอาตังค์ก็ได้มาจ่ายเท่าไหร่
เราคนอะไรเนี่ยคนไทยเปล่า
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเออแล้วทำไมเราทำแบบนี้อ่ะ ฮะเอางี้ ขอสองทีไม่ต้องจ่าย จับคนปลอมสลิปครับ นี่ไปเร็วได้แค่นี้เหรอ หมดแล้ว เจ็ดสิบ โอ้เบรกไม่อยู่เลยอ้วน
ครับพี่
ลงมานี่เอง เอาบัตรประชาชนมาดูดิ
เท่าไหร่ถ้างั้นผมมาจ่ายยอด
ไม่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 เอาบัตรประชาชนมาดูอ่ะ อ่าที่นี้แหละหลายรอบแล้ว
กี่รอบ
เห็นเป็นเป็นพม่าไม่เราทำเรารู้อยู่เด็กว่ากี่รอบแล้วอ่ะ
น่าจะสองครับ
ฮะแล้วทำไมเราทำทำไมอ่ะ ถอดหมวกกันน็อกออกดิ
ผมไม่มีตังค์พี่
เราไม่มีตังค์แล้วยังทำทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ฮะ
ผมไปเอาตังค์ก็ได้มาจ่ายเท่าไหร่
เราคนอะไรเนี่ยคนไทยเปล่า
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเออแล้วทำไมเราทำแบบนี้อ่ะ ฮะ
เท่าไหร่เดี๋ยวผม
ไม่ใช่ถามกันดิแล้วแล้วทำทำไมอ่ะเห็นเขาเป็นพม่าเห็นเขาเป็นเขามาโกงเขาเหรอฮะ
ผมให้มาซื้อผมไม่มีตังค์
ฮะ
ทำไมอ่ะมาซื้อดิ
ก็ไม่ใช่ก็เฮีย
ใช่เอาสลิปเก่ามา
เฮียห้ามแล้วฮะ
ตามจับมานานแล้วพี่
ขายเราก็ยัง
เออผมตามลูกน้องมันก็ไม่กล้าล็อกไงพี่
ฮะ แล้วเราเอาเอาไง
ไม่ไม่เอาไม่เอาตังค์จ่าย
ไม่ได้แล้วปล่อย
มาอีกคนนึงมาด้วยกันอีกคนนึงพี่แต่ว่าลูกน้องมันไม่กล้าล็อก
ตาม
เดี๋ยวผมไปเอาตังค์ให้
ถอดหมวกกันน็อกดิ ดูหน้าชัดหน่อยถอดหมวกกันน็อกดิ
โทษทีพี่
ถอดหมวกกันน็อกดิ
นะผมไปเอาตังค์ให้
บ้านอยู่ไหนไม่เอาตังค์บ้านอยู่ไหน
นารา
ฮะ
นาราธิวาส
นาราธิวาส ทำไมทำกับเขาอย่างนี้
โทษที
ทำไมทำกับเขาอย่างนี้
ไม่ได้ไม่รับจบงานนี้มึงไม่มอบ มึงมอบเลย
ได้ผมพี่แต่ผมขอโทษผมไม่ทำแล้วต่อไป
เออกูตามมึงมาเป็นอาทิตย์แล้วมึงปลอมสลิปมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันแล้วมั้ง
ไม่ไม่ผมสองรอบ
ไม่สองรอบหลายรอบตั้งแต่คนงานกูไล่คนงานกูออกไปแล้ว
จำได้สองรอบ
ไม่อีทอมด้วย
อ๋อไอ้ส้มนั้นผมไม่รู้
มันมาด้วยกัน
ไม่ผมไม่รู้ไอ้ส้มมันนะผมไปส่งซอย
บ้านอยู่ไหน
ใช่ไอ้ส้ม
บ้านเองอยู่ไหน
อยู่นาราธิวาส
อายุเท่าไหร่
สามสิบ
เอางี้ ขอสองทีไม่ต้องจ่าย
เอาหลานไปเลย
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ไม่อายอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่เตะผมก็ได้
เฮียเขาไม่ยิงทิ้งกระบวนไล่ตัด
อ๋อผม
แย่แย่ยังโง่อีก
เนี่ยมึงมึงตั้งใจมาปลอมอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจเขาบอกผมว่าให้มาซื้อน้ำผมก็มาซื้อ
ใจกูก็ไม่อยากทำหน่อยที่มันบาป
ใช่เป็นไร
ทำ เป็นเมื่อก่อนมึงเรียบร้อยไปแล้วกูบอกให้นะ
ไม่ผมเอาตังค์ที่ให้มาจ่ายผมไม่เอา
ได้ไม่ได้ตอนมึงทำมึงไม่คิดมึงจะมาขอตังค์ทีหลังไม่ได้
มึงตั้งใจมาโกงไอ้เหี้ย
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ เขาบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจอะไรลูกน้องกูดูมึงสลับเลยมึงสลับยอดเลยมึงเอายอดเก่ามาให้เขาดู
ไม่ผมไม่เคยเลยนะ
เอ้ามึงไม่มอบอีกเหี้ยต้องมอบแล้วป่านเนี้ย
ผมเข้าใจผมผมเคยมาทำสองรอบแล้วรอบต่อไปผมไม่มีเลยเคย เดี๋ยวผมก็ไปซื้อที่ลุงผมก็ไปบ่อย วันหลังผมไม่ทำ
รู้แล้วก็มึงเอาสลิปลุงนั่นแหละที่มึงจ่ายลุงมาจ่ายร้านนี้
ไม่อันนั้นน่าจะพี่ผมพี่ผมอยู่ซอยปัญญาไงผมมากับพี่ผมตลอดเลย วันนั้นผมก็ไปซื้อที่นู่น
กูให้มึงซื้อได้นะ แต่ว่ามึงไม่มีตังค์ก็ไม่ซื้อ อะไรแถมได้กูก็แถมอะไรให้ได้กูให้กูไม่เคยทำใครเลย มึงมาทำเนี่ยลูกน้องกูไล่ออกไปสองคนแล้วบอกให้ดูสลิป มึงตั้งใจบอกเลยว่ามึงตั้งใจ
ตั้งใจ
มึงบอกเองว่ามึงไม่มีตังค์
ผมไม่มีตังค์
เออไม่มีตังค์มึงบอกเด้กูให้ติด
แล้วเพื่อนเพื่อนที่ผมที่อยู่อีกคนนึงไงที่อยู่ซอย
เจตนาทีแรกมึงไม่ได้ตั้งใจเอาตังค์ให้มึงจะโกงเขา
ไม่
มึงเอาแล้วมึงทำได้ไงอ่ะ
ผมไม่มีตังค์
เอาเจตนาเอาเจมึงก็บอกเขาได้ว่าไม่ตามไปขอได้เซ็นก็ได้
เออ
จบแล้ว
กูไม่ใช่คนใจร้ายหรอกเดี๋ยวมึงมาทำเนี่ยลูกน้องกูโดนไล่ออกไปแล้วเพราะอะไรเพราะเขาปล่อยให้มึงหลุดไปกูตามมาหลายรอบแล้ว กูไม่ได้มีร้านเดียวกูมีหลายร้านกูรู้ไปร้านไหนมาบ้างกูมีกล้องอ่ะมีรูปหมดแหละ จริงๆนะกูยกให้ตำรวจเลยก็ได้ยัดมึงไปเลยอย่างอื่น
ไม่ตังค์ผมซื้อแล้วที่นู่นผมไปซื้อไป
เฮ้ยเขาขอมึงสองทีเลยมึงจะจบให้ไหมสามสั้นๆเนี่ย
ไม่เวลาผมไม่ทำ
ไม่ได้
ให้กูเมื่อไหร่สอง
ไม่ได้มึงไม่ยอม
เราจะทำอะไรก็ได้ขอสองทีได้ป่ะ นั่งลงเลย
วันหลังผมไม่ทำแล้ว
เข้าร้านดีกว่านะมึงยาเพื่อนมันมอบสองทีในร้านจบเลยมา
ให้ป่ะถามคำเดียวเลยให้กูว่าสองที ให้ไม่ให้ ให้แค่นั้นแหละไม่ทำหรอก ลุกขึ้น แล้ววันหลังไม่จะทำอย่างนี้อีกนะนะกูไม่อยากทำกูทำมึงฟรีๆก็ทำได้นะลูกน้องกูเยอะแยะชื่อมึงนี้ก็ได้ นะ
วันหลังผมไม่ทำ
มึงอย่าทำแบบนี้อย่าไปทำกับใครเชื่อกูดิอย่าทำไม่ต้อง พอ มึงจะซื้อก็ซื้อแต่มึงขอให้จ่ายเงินสดจ่ายสลิปไอ้เหี้ยโอนให้มันตรงลูกน้องกูสงสารมันกูหักตังค์มัน
ผมไม่ทำแล้ว
เออ นะ ไม่มีตังค์ก็บอกไอ้เหี้ยเออนานๆทีกูให้ได้กูไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ไม่ผมขอสาบานผมไม่ทำแล้ว ผมขอ
เอาแค่นั้นแหละไป